ภายใต้แสงจันทร์กลางสวนลาเวนเดอร์ โรซาคนสวนผู้แสนสงบและลึกลับ เธอแอบเด็ดดอกไม้ต้องห้ามด้วยมือที่สั่นระริก ก่อนที่เธอจะได้พบกับมีนาแม่บ้านสาวผู้พูดตรง แต่ซ่อนความอ่อนโยนไว้ในใจ การพบกันครั้งนั้นทำให้ความรักที่ถูกห้าม เริ่มผลิบานอีกครั้ง พร้อมกลิ่นความลับที่อันตรายกว่าดอกไม้ในคฤหาสน์นี้ และนี่คือ Chapter 3 The Secret Garden ดอกไม้ในสวนต้องห้ามจาก GL14 บอมมี่และ GL16 แพนนี่ครับ
3 คืนแล้วนะ ที่ท่านหลอดตายไปอ่ะ ฉันอยากรู้มากเลย ใครกล้าเด็ดดอกลาเวนเดอร์ท่านหลอด เด็ดทุกคืนทุกคืน เกินไปปะ เฮ้ย คนสวน เด็ดดอกไม้ต้องห้ามกลางแสงจันทร์ได้ยังไงอะ
ใครอยู่ตรงนั้น มีหน้า เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันต้องหาต้องถามเธอ เธอมาทำอะไรที่สวนต้องห้ามตอนเที่ยงคืน
ฉันแค่จะมาดูว่า ดอกไม้ของเรา ยังบานอยู่ดีหรือเปล่า
หรือจริงๆแล้วเธอกำลังจะเด็ดไปให้ใครกันแน่
ฉันปลูกดอกนี้ ให้คนที่ฉันรัก
ฉันรู้ เพราะท่านหลอดก็เคยพูดแบบเดียวกัน
หมายความว่าไงอะ
คืนก่อนที่ท่านหลอดจะตาย เขาบอกกับฉันว่าอยากให้ฉันได้รับ ลาเวนเดอร์จากหัวใจของคนสวน
ไม่จริง งั้นแปลว่าคนที่เขา แล้วเธอล่ะ รักเขาหรือเปล่า
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันรักเขาไหม หรือว่า ฉันอาจจะแค่กำลังหนีจากความรู้สึกที่ฉันมีให้ใครอีกคน
เลิศ เป็นการบอกรัก กลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์ เลิศ
ฉันรู้ ว่าท่านลอร์ดห้ามใครเข้าใกล้สวนนี้ แต่ฉันก็ยังมาที่นี่ทุกคืน เพราะที่นี่ คือที่เดียวที่ฉันจะได้ปลูกสิ่งที่ฉันรู้สึกไว้
งั้น ความรักของเรา คือดอกไม้เหรอ
มันก็ใช่ ถ้าไม่ดูแล มันก็ตาย
แล้ว ถ้ารักนั้นถูกห้ามไม่ให้ปลูกล่ะ
งั้นฉันจะปลูกมัน ในที่ที่ไม่มีใครเห็น เช่น ในใจของเธอ
คำพูดของเธอ เหมือนกับคำพูดที่ท่านหลอดเคยบอกกับฉันเลยนะ
เขาพูดนั้นกับเธอเหรอ
ใช่ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า เขาคงแค่พูดแทนใครบางคน คนที่รักฉัน แต่บอกออกมาไม่ได้
ฉันแค่คิดว่าท่านลอร์ดเข้าใจความรักของเรา แต่จริงๆแล้ว ข้าจะแค่ ไม่อยากสูญเสียเธอไป
ถ้าฉันถูกห้ามไม่ให้รักเธอ ฉันจะเด็ดดอกไม้ทั้งสวนนี้ไปเลย
งั้นฉันจะปลูกมัน จนกว่าโลกนี้จะไม่เหลือคำว่าห้าม
งั้นดอกนี้ ฉันจะเก็บไว้ ไม่ให้ใครแตะได้อีก
คู่นี้เลิศมาก จิ้นแรงมาก จิ้นแรงกว่าคู่วายเมื่อกี้อีก ทำไมกลิ่นเนี้ยมัน คล้ายๆกลิ่นที่อยู่ในกล่องบนหัวเตียงท่านหลอดวันที่เขาตายเลยอะ หรือว่า ดอกไม้ ดอกนี้ ทำให้ท่านหลอดตายอะ ว่าปะ หรือว่า มาจากมือของคนที่ห้าม รักกัน มีเหตุผลอยู่แล้ว
และนี่คือ GL14 บอมมี่ครับ และ GL16 แพนเน่
ขอบคุณค่ะ